ยจะมาโชว์โปรโมจักรยานนะครับอีพีสอ,องติดตามชมกันให้ดีๆนะครับอีนนิสนี่พี่แตมพ่อ สปีดครับสปีดตอนนี้คุณสบายดีไหมครับไม่หรอ วีวันนี้วันนี้ยิ้ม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 ใช้การฝึกมาหนึ่งเดือนที่ยกยกได้ถึงแต่ละเสานะคะวันนี้วันนี้พี่ถูกสกอตจัมสามสิบครั้งหกสามสิบรอบแต่หกครั้งไม่ชงกันไปหาหรือว่า ผู้หญิงหรือผู้หญิงชนชนนนนันเลยอชนปุ๊บแกอันนี้จัดแปลงไว้ครับเสริมโชกครับทั้งแกงคนสี่นัเงือครับรถพวกแกงครับคุณไปทำอะไรมาครับขอไม่บอกนะครับอันนี้เรื่องใหญ่มันไม่บอกครับไม่บอกนะครับเออกี่ทีแล้วครับเออผมไม่รู้ครับผมหาไม่เจอแล้วกี่ทีแล้วครับตอนนี้ครับไม่รู้ช่างแม่นะครับขอดูกันครับผมหาแค่ผมหาแค่ช่างแม่ับ อะดูดิดูดิ<ท>ดูดดดใส่หมอบหรือเสือมอบ,บนนคุณเข้าคุณลองขี่มามาจ้องหน้าประชันกันได้ไหมครับแล้วคุณก็ยกหน้าพร้อมกันนะครับที่ว่าขี่มาแล้วก็ยกหน้าพร้อมกันอะ โชอะไรทันเนี้ยก็ขอเอียงการแ<ง>สดงเพียงเทนะครับ EP สองนะครับติดตามชม EP สามได้แล้วครับสวัสดีครับ